Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ฮะ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Dynasty Warrior Overlord นะครับผม เมื่อเอ่ยถึงเกม Dynasty Warrior แล้วนะครับ ก็คงจะนึกถึงเกมสามก๊กสไตล์ musuo จากค่าย KoeiTecmo ซึ่งเป็นเกมตัวเด็ดที่หลายคนรู้จัก และก่อนหน้านี้ก็เคยมีการดัดแปลงทำเป็นเกมมือถือมาก่อนแล้วนะครับ แต่เวอร์ชั่นนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่ทำออกมาได้ดีกว่าตัวที่เคยปล่อยมาเสียอีกนะ โดยตัวเกม Dynasty Warrior Overlord นี้นะครับ ได้รับลิขสิทธิ์จาก KoeiTecmo พร้อมกับได้ทีมพัฒนาเกมหลักมาดูแลการสร้างเกมนี้อย่างเต็มตัวอีกด้วย คนเล่นจะได้รับบทเป็นนายทหารคนสนิทของเล่าปีกวนอูและเตียวหุย เพื่อหยุดยั้งสงครามที่เกิดขึ้น จึงต้องกำราบผู้มักใหญ่ในการต่อสู้ครั้งนี้ โดยระบบการเล่นของเกมนี้นะครับจะเป็นเกม action เต็มตัว ไม่มี auto นะ คนเล่นจะสามารถออกท่า action กดป้องกันใช้ท่าในการต่อสู้ได้อย่างเต็มที่ โดยจะสามารถใส่ตัวละครลงไปในทีมได้ถึง 3 ตัวละครด้วยกัน สามารถกดสลับกันสู้ได้ โดยทุกตัวละครนะครับจะยังคงมีเลือดและโดนโจมตีได้ เกมจึงเน้นให้คนเล่นเก็บกวาดศัตรูให้หมดอย่าให้เหลือ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เวอร์ชั่นก่อนจะมีขนาดพื้นที่แคบกว่า ด่านสั้นกว่า ใช้เวลาเล่นไม่นานก็จริงครับ แต่เพราะการมีระบบ auto และฉากสั้นทำให้เกมหมดความสนุกไปค่อนข้างเยอะ แต่ตัวเกมในเวอร์ชั่นนี้นะครับ ฉากกว้างกว่าศัตรูเยอะกว่า และเมื่อเราคุมเองด้วย ก็ยิ่งสนุกกับเกมมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะครับ นอกจากฉาก gameplay ที่คนเล่นจะได้สู้ด้วยแล้วนะฮะ ในเกมจะมีระบบพัฒนาเมือง ที่จะเป็นการอัปเกรดสร้างเมืองที่เราอยู่นั่นเองนะฮะ และนำทหารที่มีไปฝึกฝนได้ด้วย เกมนี้มีกาชาตัวละครแบ่งหลายเกรด แต่ละคนก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แน่นอนว่าคนเล่นจะกดกาชา เพื่อเอาขุนพลคนโปรดมาอยู่ในทีมเราได้ และด้วยการที่เกมนี้ได้รับลิขสิทธิ์ถูกต้อง จึงมีทั้งฉาก cutscene ที่ตั้งใจทำมาให้ดูในการเล่นเนื้อเรื่อง รวมไปถึงเสียงพากย์ญี่ปุ่น เดียวกันกับภาคหลักทำให้รู้สึกได้ว่านี่แหละคือเกม Dynasty Warrior มือถือแบบที่ควรจะเป็น แม้อรรถรสในการเล่นจะสู้กับเกมภาคหลักไม่ได้ แต่ก็ได้ feeling ที่ตรงกันอย่างมากเลยทีเดียวครับ และข่าวดีครับเกม Dynasty Warrior Overlord นี้นะครับ พร้อมเปิดทางการบน store ไทยทั้ง 2 ระบบวันที่ 10 สิงหาคมนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับ ใครที่ชอบเกมแนวบู๊ล้างผลาญคอมโบสุดมันสไตล์ musuo ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะล้างผลาญได้ดูเดือดขนาดไหนนะฮะ
DynastyWarriors: Overlords เกม musuo ระดับตำนาน ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้
หลังจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอเกมนี้ไปแล้วนะครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าใครที่ชื่นชอบตัวละครสามก๊กไม่ควรพลาดเกมนี้เป็นอย่างยิ่งนะ เอาเป็นว่าถ้าใครที่ชอบแนวเดินบู๊ต่อสู้ตะลุยด่านคอมโบมันๆสไตล์ musuo นะครับ วันที่ 10 สิงหาคมนี้เปิดดาวน์โหลดและได้เล่นกันทุกคนแน่นอนครับ สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับเกม Dynasty Warrior Overlord ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ไปละ